น้องหยกน้องหยกอายุเท่าไหร่นะคะลูก
อายุ16ค่ะ
อายุ16เริ่มเป็นสิวตอนไหนนะคะ
ตั้งแต่อยู่ม.1ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ม.1เป็นเยอะมากเลยแล้วลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาคลีโอแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผิวหน้าดีขึ้นมากเลยค่ะ สิวหายหมดเลยค่ะ
แล้วก็พี่ๆดูแลให้คำแนะนำหนูยังไงบ้างเอ่ย
พี่ๆพูดจาน่ารักมากแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆที่ใครที่เป็นสิวอยู่ตอนนี้ฝากมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆหน่อยไหมคะ
ก็ใครนะคะที่เป็นสิวอักเสบหรือว่าสิว เป็นฮอร์โมนนะคะ ก็สามารถมารักษาได้ที่คลีโอค่ะ
จ้ะราคาเป็นยังไงบ้างลูก
ราคาย่อมเยาค่ะ
เนาะก็คือวันนี้ถ้าใครเป็นสิวนะจ๊ะเด็กๆนักเรียนนักศึกษาเนาะสามารถทักเข้ามาปรึกษาก่อนได้แล้วก็ติดตามช่องของคลีโอไว้ทุกช่องทางก็จะมีเคล็ดลับดีๆที่สามารถเอาไปดูแลตัวเองได้แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงเนาะพอหลังจากสิวหายแล้วเนี่ยถ้าเรารักษาความสะอาดเนาะรักษาความสะอาดทั้งตัวเลยไม่ใช่แค่ใบหน้านะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะผมเนี่ยนะคะอยากให้รวบหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยอยากให้มันมาระคายเคืองที่ผิวหน้าถ้ามันระคายเคืองผิวหน้าเนี่ยมันจะสามารถเป็นสิวขึ้นมาได้อีกเพราะผมของเราสกปรกเนาะเราไม่ได้สระทุกวันเน้นเรื่องความสะอาดทั้งตัวเลยแล้วก็ทาครีมบำรุงให้ผิวแข็งแรงปกป้องผิวจากแสงแดดเราก็จะกลับมาเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ทักมาที่คลีโอเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ